วันนี้ผมมีโปรเจกต์ diy จะมานำเสนอ เกี่ยวกับการต่อใช้งานบอร์ดนี้ครับ เป็นบอร์ด USB FM MP3 ที่รับบลูทูธได้นะฮะ จะมาสาธิตการต่อนะครับ การใช้งานว่าต่อยังไงใช้งานยังไงฮะ บอร์ดชุดนี้ผมสั่งออนไลน์มาจาก ลาชาด้า นะครับ ก็จะมีบอร์ดตัวรับนะครับ ตัวนี้คือ MP3 USB Bluetooth นะฮะ แล้วก็จะมีรีโมทคอนโทรลมาให้ด้วย สายไฟนะครับ อันนี้เป็นสายไฟเลี้ยง ตัวนี้เป็นสายสัญญาณ ตัวนี้เป็นสายอากาศนะครับของวิทยุ สำหรับรีโมทที่ให้มาด้วยจะไม่มีฐานมาให้นะฮะ ตัวนี้ผมไม่ซื้อฐานมาจากข้างนอกนะครับ ซื้อที่เซเว่นก็ได้นะฮะ ก่อนที่จะมาต่อร่วมกับ เอฟ เอ็ม Bluetooth ตัวนี้นะครับ ก็จะมีบอร์ด power นะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ด power เป็น power ขยายเสียง สิบห้า วัตต์นะครับ สเตอริโอ ใช้ ไอ ซี เบอร์ ที ดี เอ เจ็ดสองเก้าเจ็ด นะครับ เพราะว่าบอร์ดบลูทูธชุดนี้นะครับ จะไม่มีภาคขยายในตัว ไม่สามารถที่จะขับลำโพงได้นะครับ จำเป็นที่จะต้องใช้ภาคขยายข้างนอกนะครับ มาขยายเสียงนะฮะ ต้องใช้ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ ใช้เป็นภาคจ่ายไฟเลี้ยงสองบอร์ดนี้นะครับ ทั้งบอร์ด power และก็บอร์ดตัวรับนะครับ ตัวนี้พร้อมแจ็คตัวเมียนะครับ แล้วก็สายไฟที่ผมต่อไว้แล้ว ตัวนี้จะเป็นแจ็คตัวเมีย ดี ซี นะฮะ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ลำโพงนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพง full range สิบห้า วัตต์นะครับ แปด โอห์ม ตัวนี้จะใช้สองตัว เพราะว่าตัวนี้จะเป็นต่อแบบสเตอริโอครับ ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าบอร์ดนี้นะครับ จะใช้ไฟเลี้ยงตั้งแต่ ห้า โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์นะครับ สำหรับตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยงตั้งแต่ เก้า โวลต์ถึง สิบห้า โวลต์นะครับ ใช้ได้ แต่ตัวนี้จะใช้ไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์นะครับ ผมจะจัดรูปแบบวงจรการต่อเป็นแบบนี้นะครับ ตามรูปที่ผมเขียนไว้เลยนะฮะ อันดับแรกนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์จากอะแดปเตอร์นะครับ นี่นะฮะผมต่อไปแล้วนะครับ มาต่อเข้ากับบอร์ด power ก่อนนะฮะ มาต่อเข้ากับบอร์ด power ก่อน สิบสอง โวลต์นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีสายไฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จำมาจากตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็ลบนะครับ มาเข้าลบเลี้ยงบอร์ด ตัวรับบลูทูธนะครับ เส้นที่สองก็จะจำมาเหมือนกันนะฮะ สีแดงมา มาเข้า B บวก ของเครื่องรับบลูทูธนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นสัญญาณเสียงที่ออกจากบอร์ดรับบลูทูธนะครับ มาเข้า Input ของภาค Power นะครับ ก็จะมี connector ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น connector แต่ตัวนี้จะเป็นการบัดกรีต่อสายนะครับ ก็จะมี สายสามเส้นนะครับ ตัวนี้ สีแดงนะฮะ ตัวนี้ผมให้เป็นสีแดงมาเข้า R นะครับ เสียงด้าน R เสียงด้านขวานะครับ ตัวนี้เป็นสายกาว นี่เป็นสายกลางนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นสายด้าน เสียงด้านซ้ายนะครับ อันนี้มาเข้าตัวนี้นะครับ จะต่อตามนี้เลยนะครับ มีสายสามเส้นนี้ครับ ขวา แล้วก็กาว แล้วก็ ซ้ายนะครับ จะเขียนไว้ตรงตัวเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายลำโพงนะครับ ตัวนี้ คือสายเส้นนี้นะครับ ลำโพงบวกลบนะครับนี่ ก็ตามนี้เลยครับ ต่อเข้ากับ connector ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นลำโพงบวกลบนะครับ ตัวนี้ ตามนี้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะต่อสายอากาศไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายอากาศของตัวรับวิทยุบลูทูธนะครับ ต่อไว้ก่อนเลยนะฮะ เพราะว่านอกนั้นก็จะเป็นการเสียบ connector อย่างเดียวนะครับ ต่อไปก็จะต่อสาย input นะครับ เข้าภาคขยายนะครับ สายแรกจะเป็นสัญญาณเสียงด้านขวานะครับ เส้นกลางก็จะเป็นกราวนะครับ แล้วก็เส้นขอบจะเป็นเสียงด้านซ้ายนะครับ เสร็จแล้วฮะ มาดูการเชื่อมสายกันนะครับ ระหว่างบอร์ดรับกับบอร์ด power นะฮะ ตัวนี้คือสัญญาณเสียงนะครับ ที่ออกจากบอร์ดรับนะครับ เสียบลงไปได้เลยครับ จะเสียบได้ด้านเดียวนะครับ เสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ จะเสียบได้ด้านเดียวเหมือนกันครับ เป็น V บวก V ลบนะครับ ตัวนี้ สีแดงจะเป็นบวก สีดำจะเป็นลบ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะจ้ำกันนะครับ กับภาคจ่ายไฟที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้ สิบสองโวลต์ ผมจะจ้ำไฟกันเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟเลี้ยงตัวเดียวกัน แดงเข้าแดง ดำเข้าดำนะครับ แดงบวก ดำลบ ตัวนี้ อยู่ในบอร์ดก็จะเขียนบอกอยู่แล้วนะครับ สีแดงนี่ก็จะเป็น V บวกนะครับ นี่ฮะ สีดำจะเป็น V ลบ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็น ลบแล้วก็ สิบสอง โวลต์แล้วก็บวกนะครับ ตัวนี้คืออผมจะใส่ลบก่อน ลบคือสีดำ ใส่เข้าไป แล้วก็ ขันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบวก ไฟบวกไฟลบ ต่อไปก็จะเป็นสายลำโพงครับ ครับ ลบเข้าลบ บวกเข้าบวกนะครับ ต่อไปลำโพงด้านขวานะครับ เหมือนเดิมครับ แดงเป็นบวก บวกเข้าบวก ดำเป็นลบครับ นี่ก็จะครบวงจรแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ บอร์ดรับมาเข้าภาคขยายออกลำโพงนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็มีไฟเลี้ยงนะครับ ตามวงจรนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวงจรให้ดูชัดๆนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบครับ ว่าที่เราต่อวงจรไปแล้วนั้น ผลจะเป็นยังไง ทำการป้อนไฟนะครับ โดยการเสียบอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์จ่ายเลี้ยงวงจรครับ เปิดสวิตช์ครับ สังเกตว่าจะขึ้นบลูทูธนะครับ จะลอง ต่อบลูทูธเลยครับ โดยการเปิดโทรศัพท์มือถือนะฮะ ให้ทำการเชื่อมต่อ ที่ขึ้นคำว่า บี ที Speaker นะครับ บี ที Speaker จะขึ้นว่า เชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วนะครับ ก็จะเปิดเพลงนะฮะ บลูทูธนะครับ บลูทูธเสียงดังแล้วนะครับ เราจะทำการเช็คอยู่ สาม อย่างนะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ และก็การต่อ ยู เอส บี นะครับ เป็นเล่นเพลง เอ็ม พี สาม และก็จะลองวิทยุนะครับ ว่าบอร์ดนี้นะครับจะทำงานได้ครบทุกฟังก์ชันไหมครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ ยู เอส บี เข้าไปเลยนะครับ ยู เอส บี ก็เล่นแล้วนะครับ จะขึ้นคำว่า เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ขึ้นคำว่า ยู เอส บี ใช้ได้สองฟังก์ชันแล้วนะครับ แล้วต่อไปจะเป็นการลองวิทยุนะครับ ว่าวิทยุจะใช้งานได้ไหม เดี๋ยวผมจะต่อสายอากาศเข้าไปก่อน แล้วก็ทำการเปิดกดปุ่มโหมดนะครับ ที่รีโมทนะครับ หรือจะกดปุ่มที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองที่รีโมทก่อนนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นบลูทูธ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วลองจูนดูนะครับ ค้นหาสถานี ไม่ไม่ดังเลยฮะ หาขึ้นไม่เจอ ผมก็ต่อสายยาวพอสมควรแล้วนะครับ น่าจะตามประสิทธิภาพของบอร์ดครับ บอร์ดนี้ผมสั่งซื้อมาไม่ถึงร้อยนะครับ จะลองมาทดสอบดูว่าจะใช้งานได้ดีขนาดไหน จากการทดลองดูก็ใช้งานได้สองฟังก์ชันนะฮะ ก็จะเป็นบลูทูธแล้วก็ เอ็ม พี สาม ที่เล่นจาก ยู เอส บี นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมยังไม่ได้ลองนะฮะ จะเป็นจุดต่อ Input ข้างนอกนะครับ คือตัวนี้นะฮะที่เป็น AUX นี่ครับ แล้วก็ให้กดเลือกที่ โหมดนะครับ เป็น Line In นะฮะ นี่คือบลูทูธ นี่คือวิทยุ นี่คือ Line In นะครับ อ่า อันนี้ก็ดังนะครับ แต่ผมจะไม่เปิดเพลงนะครับ ผมจะลองปล่อยสัญญาณเข้าเฉยๆนะฮะ อ่า แสดงว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ก็ นะครับ เวลาเปลี่ยนเพลงก็กดที่รีโมทได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นการทดสอบทดลองนะครับ การต่อ เอ็ม พี สาม FM USB Bluetooth นะครับ ว่าจะใช้งานได้ ขนาดไหนนะครับ จากการทดลองนะครับ พบว่า เอ็ม พี สาม ก็เล่นได้นะครับ Bluetooth รับได้ครับ แล้วก็ จุดต่อ Input นอกเข้าไปก็ใช้ได้ แต่ว่าสัญญาณวิทยุนะครับ มีปัญหานะครับ รับสัญญาณได้ไม่ดีนะครับ ถือว่า ตามราคานะครับ บอร์ดไม่ถึงร้อยนะฮะ ตัวนี้อาจจะทำเป็นลำโพงบลูทูธ เป็นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะครับ ต่อแบบบลูทูธได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่อง jek diy ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ